สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครั้งนี้ เอ็น พี ทู ซิส ค่ะ จะพาทุกคนไปติดตามข่าวสาร และอัปเดตข้อมูลของศิลปินที่พวกเราทุกคนติดตามแล้วก็ชื่นชอบกันในเมาส์สั้นทันใจติ่งไปกันเลยค่ะ
เรื่องราววันนี้บันเทิงสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคอซีรีส์และคอเพลงห้ามพลาด มาเริ่มกันที่ซีรีส์เล่รักวังคุณหนิง Story of คุณหนิง Palace ที่ทางเว่ยป๋อติ้งแทง Star Way รายงานว่าเป็นซีรีส์ที่ผู้ชมรอดูมากที่สุดในช่วงนี้เลยล่ะค่ะ เรื่องนี้ค่ะนำแสดงโดยไปลู่และจางหลิงเฮ่อหลิวเซียหนิง ตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่บอกกันไปว่ามีผู้ชมให้การรอดูมากที่สุด เพราะว่ามียอดจองในแอปพลิเคชัน iQIYI มากกว่า สาม ล้านครั้งแล้วล่ะค่ะ ข่าวล่าสุดรายงานว่าจะ on air วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้แล้วจำนวน สามสิบแปด ตอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอติดตามชมได้เลยในแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งซีรีส์ที่เราหลายๆคนตั้งตารอดูเลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์โฮล่างหรือว่า Gen Z ซีรีส์เรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาแพทย์แผนจีน ที่นำแสดงโดยเจ้าลู่ซือและหลัวอีโจ ตอนนี้ใกล้จะได้ดูมากๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าประกาศล่าสุด on air วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จำนวน สี่สิบ ตอน รับชมได้ทางโยคู บอกเลยล่ะค่ะว่าปังและสนุกแน่นอนค่ะ ต่อกันที่เรื่องราวปังๆของอดีตสมาชิกวง Into One จางเจียหยวน ศิลปินมากความสามารถ ที่ตอนนี้ค่ะ เตรียมปล่อยอัลบั้มแรกในชีวิตที่น้องสร้างเองทุกขั้นตอนสำหรับอัลบั้ม A Wavy Life จะปล่อยในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา เก้าโมงตรงตามเวลาประเทศไทยค่ะ สามารถรอชมรอฟังผลงานของน้องได้ในแอปพลิเคชัน NetEase Cloud Music กับเพลงไตเติ้ลแรก นี้หวอเซียงเจียน รับประกันเลยค่ะว่าเพราะแน่นอนความปังยังไม่หมดค่ะทุกคน
ค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวของอดีตสมาชิกวง Into One โจเคออือที่ช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยค่ะ ล่าสุดร่วมงานกับแบรนด์ชื่อดัง Stuart Weitzman และตอนนี้ค่ะ โจเคออือได้ปล่อยอัลบั้มใหม่ล่าสุด If I May สามารถหาฟังหาซื้อกันได้ที่ คิว คิว Music และอัลบั้มล็อตแรกเป็น Limited Edition ด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ
ทุกเรื่องราวห้ามพลาดติดตามได้ในเมาส์สั้นทันใจติ่งวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า